สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้เลิกงานครึ่งมื้อนะครับเนาะ ก็เลยออกมาเอาบักสดิ้งนะครับเนาะ ลูกชายตุ๊ตู่ครับ ออกมาหาเลาะหาคลิปข้างนอกครับ ก็เลยว่าเลาะๆมาเบิ่งซอยหทัยราษฎร์ครับ แถวแถวหทัยราษฎร์นี่ล่ะ แถวดงเซียนครับมื้อนี้ เฮ้ย อย่าปาก อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เบิ่งมันเด้อครับ เบิ่งมันเด้อ อย่าปาก อย่าฟ้าว โอเคครับ เดี๋ยวผมฟ้าวขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวหาหม้องขึ้นแถวนี้ครับ เดี๋ยวนกป่ามันสิมาก่อนครับผม ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัน เอ้ย สวัสดีกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ฟ้าก็เริ่ม เริ่มปิดแสงแดดแล้วครับ เพราะว่ามีลมนะครับมื้อนี้เนาะ ก็ได้ขึ้นสดิ้งไว้เสาต้นนี้ครับ อยู่หน้าบ้านเพิ่นครับ แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะ เป็นบ้านสวนน้อยๆครับ ก็เลยได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่ทางพู้นนะครับเนาะ บ่ไกลหลาย ก็เลยลองใส่เบิ่งครับ เทื่อ เทื่อมันออกมาครับ เทื่อมีเจ้าถิ่นครับ สดิ้งก็โยนอยู่ครับตอนเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้มีนกออกจากต้นไม้อยู่ครับ ก่อนที่ผมสิขึ้นครับ เป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายครับ ตอนเนี้ย ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงนี่ครับ ตอนนี้ผมออกมานกก็เลยเข้าฮ่มเนาะครับเนาะ มันช่วงเมื่อกี้มันแดดครับเมื่อกี้ นกก็เข้าฮ่มนกป่าบ่ค่อยขันครับ สดิ้งก็โยนอยู่ครับ ไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับ สิมีนกเข้าบ่ เฮ้ย ออกมาแล้วครับ เอ้า มีนก มีนกในต้นไม้นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นฮังนกครับนี่ครับ เป็นนกอยู่ในฮังครับผม นี่ครับ บ่รู้ว่าฟักไข่บ่หรือว่า นอนฮังซื่อๆบุ เธอสิออกไปแล้วครับ เธอสิออกไปแล้วครับ จังหวะนี้ตีตะไลครับผม หาทางลงครับ ลงครับ มีลุ้นครับจังหวะนี้ ลงหน้ากล้องครับ ไม่คือเก่าครับ ออกมาบ่เอาเอาเจิดเจิดเจิด ออกมาไล่กันแล้วครับ ข้างนอก ข้างนอกตัวหนึ่งครับ เขาเขาเขาเบิดสามเบิดสี่เลยครับบัดนี้ไล่ตีกันครับ ตัวนี้ออกครับ ตัวนี้แพ้ครับออกครับ ตัวมาน้ำหลังออกครับ จากตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่แล้วครับตอนนี้ มั่วตัวกันไปเบิดเลยคู่สุดโตครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ออกมาแล้วครับผม นี่ครับ นกทั่วไปครับบ่มีหยังครับ นี่ครับ นกป่ากะ บ่มีหยังครับบ่มีหยังดีครับ คือเก่าครับ ขาแข้งก็ คือจั่งนกแม่นี่แหละครับ แต่ตะเกียบชิดดีครับ ตัวผู้อยู่ครับ แต่ว่า ตัวนี้ผมสิบ่เอาครับ เพราะว่ามันไอ้นี่ครับ เสี่ยงครับ เสี่ยงต่อนกที่ว่า มันออกจากรังเมื่อกี้ครับ ผมคิดว่ามัน ถึงสิแม่นบ่แม่นผมก็สิบ่เอานะครับเนาะตัวนี้เนาะ เพราะว่า มันมีนกที่ออกจากรังเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมย้านมันเป็นตัวนั้นเนาะครับเนาะ ผมก็เลยว่าสิปล่อย สิปล่อยเนาะ เพราะว่า เอาไปก็ เลี้ยงบ่ได้ครับ <laughs> บ่รู้ว่าสิเลี้ยงจั่งใด เนาะ บ่มีหยังดีครับ ปล่อยครับ นี่ครับ รังเขาอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่ครับ โอ้มีไข่ครับ มีไข่อยู่สองใบครับ นี่ครับ นั่นนะครับ ไข่ มีไข่อยู่สองใบครับ โอเคครับ นกตัวนี้ก็ สิกระทำการปล่อยคืนสู่ อิสรภาพนะครับเนาะ ยังบ่เอาเนาะครับเนาะ ยังบ่เอาเนาะ ไป ผมปล่อยแล้วนะครับ นี่ครับ ไปคืนสู่อิสรภาพ ไปต่อครับ ถ้าบ่มักก็บ่เอาครับผม บ่ดีก็บ่เอาครับ ผมบ่ได้หาไปขายเนาะครับเนาะ ส่วนน้อยเนาะครับที่ผมสิขาย ถ้าบ่ดีผมก็สิปล่อยครับ หาเลือกเอาตัวดีดีไปเลี้ยงดีกว่าครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ